เหตุการณ์สู้รบสองครั้งที่ผ่านมานี่ผมว่ามันก็เป็น คำตอบที่นักการเมืองปากสุนัขเนาะ
ฮะ
ที่บอกว่ามีทหารไว้ทำไม
ปากหมานั่นเองผมช่วย
ปากหมา
<laughs> อีกทีพี่ขอโทษทีสะดุดปากหมาแล้วไงต่อฮะ
ที่บอกว่ามีทหารไว้ทำไมเนี่ยเพราะว่า
เอา
การสู้รบสองครั้งนะครับ ครั้งแรก24ถึง28 กรกฎาคมเนี่ย
ฮะ
ครับ
ครั้งนั้นเนี่ย ต้องตีมือให้แม่ทัพกุ้งเลยนะ
ครับ
เพราะการตัดสิน
เพราะตอนนั้น
ตีมือของพี่แปลว่าปรบมือนะฮะ
ใจ ใช่ต้อง
ครับ <laughs> ปรบมือ
เพราะว่าการตัดสินใจใช่ครับ
แม่ทัพภาคที่ 2 ในวันนั้นฮะ
การตัดสินใจของแม่ทัพกุ้งในวันนั้นเนี่ย ทำให้เราได้ยึด ภูมะเขือ ซึ่งเป็น ยุทธศาสตร์สำคัญที่เขมรเนี่ยเขายึดไปตั้งนานแล้ว
นานแล้ว
แล้วเหตุการณ์ตรงนี้นะครับมันเกิดขึ้นเพราะเขมรป่วนนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยเขมรมันยังใช้ทุกแพลตฟอร์มโจมตีเรา
อืม
มีข้อตกลงหยุดยิงเรานู่นนี่นั่นเลยแต่เราไปดูตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย มาจากเขมรที่เป็นต้นเหตุเลยครับ แล้วก่อนตะลุมบอลกันวันที่24นะครับตอนเช้าเนี่ย เราโดนเขมรทำอะไรครับมันวางระเบิด
วางระเบิด
PMN2
อืม
ดักเราเนี่ยนะครับลูกแรก16กรกฎาคม
ครับ
ลูก2 23กรกฎาคม แม่ทัพกุ้งบอกเฮ้ย มึงวางแบบนี้ไม่ได้แล้วเว้ย
อืม
อันนี้ถือว่าเลยเถิดเกินเลยนะครับแม่ทัพกุ้งทำไงครับ
ครับ
ปิดด่านแม่งเลย
อืม
แล้วก็ตัวปราสาทตาเมืองทมตาควายที่เราเคยยอมให้เหม็นมันขึ้นมาเนี่ยมึงไม่ต้องมาแล้ว
ครับ
24ตอนเช้าครับตี 5ทหารของสุรนารีนะครับเอาโล่ลวดหนามไปวางแนวเนี่ยครับเหม็นมันก็ยิง
ยิงเข้ามา
ตรงนั้นแหละครับ5วันหลังจากนั้นก็ตะลุมบอลกัน24ถึง28นะครับ
ครับ
ไปหยุดยิง28กรกฎาคมตอนเที่ยงคืนอันนี้ท่านผู้ชมต้องจำไว้เลยนะครับ ตอนหยุดยิง28กรกฎาคมเนี่ยเพราะการเมืองตอนนั้นเนี่ยนะครับ เข้ามากดดันกองทัพ ให้ต้องหยุดยิงเที่ยงคืน
อืม
เป็นช่วงที่เราตอนนั้นเราเสียปราสาทตะควายทหารก็อยากได้ยึดคืนแต่ฝ่ายการเมืองก็บอกว่าเฮ้ย ต้องเที่ยงคืนนะเพราะว่า โดนัลด์ทรัมป์เขาสั่งมาเอาภาษีการค้ามาบกมาบีบนะครับ 19% อะไรเนี่ยก็หยุดเที่ยงคืน รบอีกเที่ยวหนึ่งครับสู้รบอีกครั้งหนึ่งรอบ2 7 8 กรกฎาคมธันวาถึง27ธันวาคม20วันรอบนี้ เรากวาดมาหมดนะครับปราสาทตะควาย350เนิน500 677ตรงช่องงานม้านะครับแล้วก็350ที่อยู่หลัง ในส่วนของปราสาทตาควาย ก็เป็น2เหตุการณ์นะครับที่ทำให้ประชาชนไทยทั่วประเทศเนี่ย เห็นถึงภารกิจความรับผิดชอบที่กองทัพเนี่ยนะครับแบกรับในการ ปกป้องอธิปไตยนะครับ ก็เป็นการตบปากนักการเมืองปากสุนัขนี่แหละครับปากหมานี่แหละครับ ที่บอกว่ามีนักการเมืองมีทหารไว้ทำไมอันนี้ก็เป็นที่มาทำให้บรรยากาศปีนี้นี่
ครับและมีผลมาถึงการเลือกตั้ง
คึกคัก
ก
โอ้แน่นอนแน่นอน
ลายเป็นประเด็นหนึ่งประกอบการตัดสินใจเลือกไม่เลือกของประชาชนเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ นะทีนี้ระหว่างการสู้รบไทยกัมพูชาเนี่ยท่านผู้ชมครับมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งให้ประชาชนคนไทยได้เปรียบเทียบเพราะมันเกิดขึ้นในช่วงสองนายกนะครับไอการรบกันยกที่หนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงนายกแพทองธารชินวัตร
ครับ
นะครับในยกหลังก็เป็นยุคของนายกอนุทินชาญวีรกูล คนเห็นเลยว่าถ้าฝ่ายการเมืองไม่เป็นอุปสรรค กองทัพไทยนั้นเปล่งประสิทธิภาพเต็มที่นะครับในยุคที่มีรัฐนายกชื่อแพทองธารชินวัตรเนี่ยจะได้ความสัมพันธ์ส่วนตัวของสองโคตรตระกูลคือชินวัตรกับตระกูลฮุนนะครับหรือผลประโยชน์ที่มีร่วมกันหรือความลับที่ต่างฝ่ายต่างกุมแผลของกันและกันไว้จะด้วยเหตุผลใดก็ตามเราเห็นความกระจอกของนายกรัฐมนตรีที่ส่งผลให้กองทัพไม่สามารถดำเนินการปกป้องอธิปไตยของเราได้เต็มประสิทธิภาพ
แน่นอนแน่นอน เขามี
พอเปลี่ยนเป็นนายกอนุทินเนี่ยเราจึงเห็นเลยว่าสิ่งที่กองทัพได้ทำมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมการเตรียมกำลังพล การเตรียมอาวุธ มันไม่ไร้ความหมาย มันเป็นการเตรียมที่ทำให้เห็นเลยว่าวิสัยทัศน์ของกองทัพนั้นชัดเจนภารกิจของกองทัพการเตรียมพร้อมของกองทัพไม่สูญเปล่าจริงๆมันจึงดีดกลับไปที่วาทกรรมปากหมาว่าทหารมีไว้ทำไมรวมถึงจะตัดงบซื้ออาวุธตัดงบกองทัพจะใช้เรือประมงไปรบเดี๋ยวนี้เขาไม่รบกันแล้วเขารบกันก็ไม่เชื่อว่าจะชนะทุกอย่างคือชิบหายหมดเลยสำหรับพรรคส้มได้ปากสกปรกใจต่ำที่ได้ทำไว้นี่คือคุณูปการของสงครามที่เกิดขึ้นแม้ว่าเราจะต้องแลกด้วยอะไรหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นชีวิตทหารชีวิตประชาชนพลเรือนทรัพย์สินของทางราชการทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนสิ่งเหล่านี้เราจะเรียกร้องจากใครได้บ้างในความรับผิดชอบพี่เป๊ปฮะ
อืม อืม
เราเรียกร้องจากกัมพูชาได้ไหม ไม่ได้
เพราะอย่างที่อาจารย์ปูพูดเนี่ยครับคือการเตรียมพร้อมของทหารไทยเนี่ยคือเวลาเรามองย้อนกลับไปเนี่ยครับ ถ้าไม่มีการเตรียมตัววางแผนนะครับไม่มีทางเลยครับที่จะยึดเนินต่างๆได้เพราะเนินเนี่ยมันอยู่ในที่สูง
ครับ
แล้วเขมรเนี่ยมันยึดเนินไว้ อย่างเนินภูมะเขือเนี่ยครับที่ผมมีโอกาสขึ้นไปกับคุณปองอัญชลีนะครับเมื่อเดือน2เดือนก่อนเนี่ยครับโอ้โห ไปเห็นพื้นที่แล้วเพราะว่าตลอดแนวชายแดนเนี่ยครับมันเป็นเทือกเขาของพนมดงรักนะครับ หน้าผาสูงเนี่ยอยู่ฝั่งเขมรคือเขมรขึ้นมาเนี่ยมันต้องไต่ขึ้นนะครับ
ครับ
ของเราเนี่ยเดินขึ้นไปได้ขับรถนี่ขึ้นไปสบายๆเลยเขมรมันยึดเนินสำคัญสำคัญไว้หมดนะครับตั้งแต่ภูมะเขือนะครับเนิน500ไอ้ตัวเลขนี่คือความสูงของมันนะครับ
ครับ
ภูมะเขือเนี่ย520กว่านะครับ
อืม
ตรงช่องอานม้านี่มันมี2เนินเนิน677กับเนิน500ถามว่าถ้ากองทัพเขาไม่เตรียมพร้อมเนี่ยนะครับไม่มีทางเลยครับที่จะยึดเนินเหล่านี้คืนมาได้นะครับหรืออย่างเนิน350ที่อยู่หลังปราสาทตาควาย
ตะควาย
หลังจากที่เราโดนยึดไปนะครับเพราะว่าเขาทำบังเกอร์กองทัพเนี่ยรู้มาตลอดว่าตลอดช่วงที่เขมรมันยึดเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนสภาพภูมิประเทศเป็นสนามรบอย่างไรขุดคูเลตอย่างไรทำบังเกอร์อย่างแข็งแรงระเบิดทิ้งเอาไม่ลงแต่ด้วยศักยภาพของทหารไทยเนี่ยครับทหารราบนะครับทหารปืนใหญ่ จากทางกองทัพอากาศ F-16 นะครับกริปเพนที่ช่วยประสานทิ้งระเบิดมีตชด.มีทหารพรานเที่ยวนี้ผมว่ามันเห็นบูรณาการ
ครับ
คำว่าบูรณาการบางทีฟังแล้วมัน ไม่ค่อยลื่นไหลเลยแต่เที่ยวนี้คำว่าบูรณาการเนี่ยมันชัดเจนมาก
ฮะ
ทุกเหล่าทัพครับมีคุณูปการในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเราสามารถยึดมาได้หมดนะครับตอนตะลุมบอลกันรอบล่าสุดเนี่ยครับเราต้องรอจนกว่าเรายึดตาควายนะครับยึดตาควายได้ยังไม่พอนะครับ เราต้องยึด350 เพราะถ้ายึด350ไม่ได้เนี่ยตาควายไม่เหลือเพราะ350เป็นเนินที่สูงประมาณ350ตาควายนี่ประมาณ300ถ้าเรายึดตาควายไม่ได้ยึดเนิน350ไม่ได้เนี่ยครับมันก็ยังยิงถล่มใส่ที่ตาควายตอนนี้ตลอดแนว
ครับ
เกลี้ยงหมดครับและนี่เป็นเหตุผลครับที่ว่าทำไมตอนนี้เขมรเนี่ยมันพลาดหนักเลยครับโจมตีเราทุกแพลตฟอร์มทุกเวทีกล่าวหาเราสารพัดนะครับว่า เป็นฝ่ายลุกล้ำเราบอกว่าเขมรเนี่ยเป็นชาติสงบรักสันติ คุณพ่อมึงสิรักสันติ เพราะเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันเจตนาวางเรานะครับไม่ใช่ครั้งแรกนะครับก่อนหน้านั้นปี5152มันก็ใช้วิธีการแบบนี้เลย
มาโดยตลอด
ตลอดครับ
อืม
แล้วทั้งครั้งที่แล้วเนี่ยมันประสบความสำเร็จเพราะว่ามันไปสร้างสถานการณ์นะครับแล้วก็เอาเรื่องไปโยงกับ คำพิพากษาปี05ตอนนั้นโยงให้เห็นว่าคำพิพากษา05ไม่ชัดเจนนะครับมันเลยสร้างสถานการณ์ตอนนั้นปี51 52 53 54เที่ยวนี้มันติดใจ ฮุนเซนนี่แหละครับมันติดใจมันจะเอาอีกรอบหนึ่งแต่ว่ามันประเมินสถานการณ์ผิดครับ กองทัพไทยตั้งแต่ยุคที่แล้วนะครับผบ.สูงสุดบิ๊กอ๊อฟ
ครับ
พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนะครับลูกชายพลเอกอิสระพงษ์หนุนภักดีพลเอกอิสระพงษ์เนี่ยท่านเคยเป็นแม่ทัพภาค2นะครับ
หนุนภักดี ครับ อืม
ตอนเหตุการณ์ตะลุมบอลกันที่ช่องบกตอนนั้นปี 2930 นะครับเพราะเป็นช่วงท้ายของสงครามกลางเมืองในกัมพูชาตอนนั้นผมก็มีโอกาสไปทำข่าวในพื้นที่ได้มีโอกาสเจอคุณพ่อของบิ๊กออฟเขานะครับเขาก็เป็นแม่ทัพที่โดดเด่นในตอนนั้นเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย
ครับ
เวียดนามก็ยึดเข้ามาในเขตไทย แต่เที่ยวนี้ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสมัยบิ๊กออฟท่านเป็นผบ.สูงสุดเนี่ยเขาเตรียมการมาอย่างดีเลยตั้งแต่ไหนครับ ตั้งแต่ต้นปีครับปลายกุมภาที่เขมรมันเผาศาลาตรีมุข ตรง ช่องบกนะครับศาลาตรีมุขเป็นศาลาที่ฝ่ายไทยไปสร้างในพื้นที่เขมร
ครับ
เป็นศาลาที่เวลาทหารเพราะตรงนั้น
ไทยเขมรลาว
มันเขาเรียกว่า Emerald Triangle เนาะสามเหลี่ยมมรกต
ครับ สามเหลี่ยมมรกต
ตรงนั้นนี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะมาเจอกันคุยกันพักผ่อนอะไรเงี้ยครับเขมรมันเผาตั้งแต่ปลายกุมภา
เจรจากัน อืม
จากวันนั้นแหละครับที่ทำให้ฝ่ายไทยประเมินว่าเที่ยวนี้เขมร มันต้องเจตนาต้องสร้างสถานการณ์เพื่อ ไปศาลโลกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ตามมาด้วยอะไรครับ แสดงจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
อืม
บนปราสาทตะมึนธมปราสาทตาควายมาร้องเพลงชาติ
ครับ ร้องเพลงบ้างเอาแต่งตัวชุดประจำชาติมาบ้างอย่างเงี้ยครับนะ
เป็นสัญลักษณ์ว่า
ป่วนไปเรื่อยๆครับ
อยู่ในดินแดนของมัน จนถึงวันนี้มองย้อนกลับไปนะครับ ฮุนเซนเนี่ยมันเลิกพูดแล้วนะไปศาลโลก ทั้งที่เดือนมิถุนายนนะครับมันแหละเป็นคนแรกที่พูดเรื่องนี้ ที่บอกว่า MOU 43 JBC เนี่ยไม่มีความหมายแล้ว
อืม
ต้องไปศาลโลกอย่างเดียว คนคงลืมแล้วครับแล้วในกัมพูชาเนี่ยไม่มีใครพูดประเด็นนี้เลยสถานการณ์วันนี้เนี่ยคนกัมพูชานี่เดือดร้อนมากนะครับทหารตายมาก
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ไม่รู้ตัวเลขตายเท่าไหร่นะครับศพนี่ไม่ได้เก็บเลยวันก่อนพลเอกสุนัย ผู้ปัดเสชนะนะครับท่านก็มาที่นี่ ก็ได้ถามข้อมูลท่านเป็นอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกท่านก็มีข้อมูลในพื้นที่
ครับ
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยปรากฏว่ามีนักข่าวก็ไปถามทั้งท่าน
ท่านก็เล่าให้ฟัง
รัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับจนกระทั่งมาถึงก่อนเที่ยงก็ถามท่านนายกตกลงว่าคุณมาเน็ตเอาเรื่องของไทยกับเขมรเนี่ยว่ามีปัญหาการไทยรุกรานเขมรจริงหรือเปล่าครับที่บอกว่าจะไปฟ้องอะไรทั้งหลาย
ครับ คือมันโจมตีเราออนไลน์ตลอดว่าเราละเมิดข้อตกลงหยุดยิง
อืม
บอกว่าหยุดยิงตั้งแต่27 ธันวาคมแล้วทำไมทหารไทยไม่หยุดทำไมยังไปลื้อไปถอนไปเผาไปทำลาย บ้านเรือนวัดวาอะไรเนี่ยครับก็มันอยู่ในเขตไทยเราไม่ลื้อทำลายได้ไงมันล้ำเขตไทย
เราก็เข้าไปเคลียร์พื้นที่ใช่ไหมไปจัดการทุ่นระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมฮะอันนั้นก็เป็น
ใช่ ครับ ตรงนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่เขมรบอกว่าเนี่ย
อ่า
27 ธันวาลงนามแล้วต้องยุติการปฏิบัติการทางทหารทั้งหมด
ทุกอย่าง
เฮ้ยมันอยู่ในเขตไทยเราไปยุติได้ไง
ครับ ครับ ครับทีนี้มีนักข่าวก็ไปถามท่านนายกนะครับหรือว่าท่านนายกพูดถึงกรณีฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชาเตรียมจะประท้วงไทยโดยอ้างว่าไทยรุกรานดินแดนกัมพูชานายกบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานนะครับแล้วก็ยืนยันด้วยว่าเราจะอยู่บนอธิปไตยของเราครับ อืม
กระทรวงการต่างประเทศเขาก็ มีการ ติดตาม ข่าวสารอยู่แล้วนะครับถ้ามีอะไรมาเขาก็มีหน้าที่ที่จะไปชี้แจง ต่อองค์กรที่ มีข้อสงสัย นะครับแล้วก็จริงๆแล้วผมก็เคยได้ ให้ข่าวไปแล้วว่าณขณะนี้เราก็มีสัญญา ไม่ใช่แต่ข้อตกลง หยุดยิงที่เรา ลงนามร่วมกับทางกัมพูชา ครับเงื่อนไขต่างๆข้อปฏิบัติต่างๆมันก็อยู่ใน ไอ้บันทึกข้อตกลงนั้นแล้ว ไม่น่ามีอะไรที่จะ เป็นข้อสงสัยใดๆ
ดูเหมือนปฏิกิริยาของทางกัมพูชาพยายามจะสร้างเงื่อนไขทำให้เกิดสถานการณ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
ก็ ไม่มีปัญหานะครับเรา อย่าเป็นฝ่าย ผิดสัญญา ผิดข้อตกลง ซึ่งเราก็ ดำรงตนตรงนี้มาตลอดเราถึง สามารถที่จะกำหนดเงื่อนไขต่างๆให้เป็นที่พึงพอใจของเราได้นะ
เพราะว่าถ้าติดตามสถานการณ์ในสื่อเขมรเนี่ยทุกวัน ข่าวเดียวกันเนี่ยครับมันเขียนวนๆ แล้วก็มันอยู่ในภาษาอังกฤษมันอยู่ใน Facebook มันก็ไปทั่วคนก็เห็นโอ้โหแต่ว่าไม่มีใครรับรู้นะครับมันก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจว่ารัฐบาลเตรียมการประท้วงฮุนเซนเนี่ยเขาเปิดประเด็นนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่2มิถุนายนเพราะ28พฤษภาคมเนี่ยปะทะกันครั้งแรกนะครับ
ครับ
เขมรบอกว่าเรายิงก่อนฐานไทยก็บอกว่าเฮ้ยกูมีกฎการปะทะ
อืม
มึงไม่ยิงมากูจะยิงไปทำแมวอะไร
ใช่เพราะว่าเราใช้กฎการป้องกันตัวเอง
มันก็ยิงมาก็ ใช่ครับ28พฤษภานะครับแล้ว30เนี่ยฮุนเซนพูดเรื่องนี้ว่า JBC เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ละต้องไปศาลโลกแล้ววันที่2มิถุนายนครับ ในรัฐสภาเขมร ยกมือกันเลยครับผมยังเก็บภาพนี้ไว้นะครับฮุนเซนเขาก็ยกมือแล้วก็ให้รัฐสภาเนี่ยมีมติเพื่อไปกดดันรัฐบาล มิยอนะครับวันนี้วันที่3กุมภาครับกี่เดือนแล้วครับมิยอกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา8เดือนเข้าเดือนที่9ครับ มันยังฟ้องศาลโลกไม่ได้ สาเหตุหนึ่งก็คงเป็นเพราะว่าก็คงประเมินแล้วว่าการไปฟ้องศาลโลกเนี่ยมันจะไปโยงกับคดีปี05เนี่ยครับไม่น่าโยงได้แล้ว แล้วถ้าจะฟ้องศาลโลกคู่กรณีต้องไปด้วย ประเทศไทยก็พูดตลอดนะครับทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศก็บอกว่าเราไม่ได้เป็นภาคีศาลโลกเราไม่รับอำนาจศาลโลก มึงจะไปก็ไปของมึงคนเดียวมึงไม่ต้องมาลากกูไป วันนี้ท่านเสียศักดิ์ก็พูดเรื่องนี้นะครับแต่ว่าท่านก็กักกักไว้หน่อย
ครับ
ท่านก็พูดประมาณว่าเอาจะไปฟ้องที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับแต่ว่านี่คือลีลาของกัมพูชาต้องเข้าใจสันดานนะคือเขมรเนี่ยมันเป็นอะไรแบบนี้ถ้าได้ประโยชน์นะครับมันจะหุบปากเงียบเลยก่อนหน้านั้นหนองจานเราปล่อยให้มันยึดครอง40ปีนะครับ แล้วก็อยู่ยาวเลยเราไปเอาคืนมันก็บอกว่าเนี่ยมันอยู่มาเป็นชั่วอายุคน แล้วยังไงมันเป็นดินแดนไทยได้อย่างไรอันนี้ก็เป็น ประเด็นที่เมนี่สื่อสารในเรื่องนี้ตลอดวันนี้ท่านศรีศักดิ์ตอบคำถามนี้ครับหลังจากที่นักข่าวถามบิ๊กเล็กนะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ท่านก็บอกว่าอุ้ยอันนี้ต้องถามท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์อีกเสียงหนึ่งครับจากรัฐมนตรีศรีศักดิ์ครับ
ก็เราคิดว่าเราปกป้องอธิปไตยเราไม่ได้ไปรุกราน
ครับ
ใครนะครับไอ้เรื่องฟ้องเนี่ยก็เขาควรจะพิจารณาให้ดี
ครับ
นะครับไปฟ้องที่ไหนฮะ
การที่ท่านฮุนมาเน็ตมีท่าทีแบบนี้มันก็เหมือนไม่เคารพข้อตกลงที่เราตกลงกันไว้ป่ะครับ
ก็คือเขาจะพูดอะไรไปนะครับเราก็ อะไรฮะเราก็พร้อมที่จะ คือเรายึดมั่นกับท่าทีของเราว่าเราไม่ได้ไปรุกรานเราปกป้องอธิปไตย
อืม ครับ
นะครับคือบางครั้งเราก็ต้องเข้าใจว่านี่อาจจะเป็นเรื่องภายในประเทศของเขาหรือเปล่า
อืมคือเขาอาจจะเสียคะแนนนิยมจากตรงนี้หรือเปล่าครับ
นะครับ อาจจะมีความจำเป็นอะไรบางอย่าง นะครับแต่เขาก็ยังไม่ได้มีอะไรมาเป็นทางการ
ครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เป็นไงครับคุณบุญยอดฟังรัฐมนตรีศรีศักดิ์ มันอาจจะเป็นเรื่องภายในประเทศเขาหรือเปล่าโอ้แกทิ้งระเบิดแล้วเนี่ย
อืม
ครับ
คือปัญหาในเขมรก็เรื่องใหญ่นะ
ครับ
คนเขาก็ต้องไม่พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นลองคิดดูอาจารย์ปูบุญยอดอยู่ดีๆเนี่ยมาทำสงครามกับไทยเนี่ย
ด่านเดินปิดหมด ยอดนักท่องเที่ยวไทยหายวูบเลย
แล้วผลกระทบปิดด่านนี่ชัดเจนนะครับแต่ว่าท่านศรีศักดิ์ก็บอกว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาภายในที่มันเริ่มครุกรุ่นไหมแต่ว่าต้องเข้าใจการเมืองในเขมรนี่ไม่มีฝ่ายค้านแบบบ้านเรานะครับ
ครับ อืม
ฝ่ายค้านปากแจ๋วเนี่ยมันไล่ไปอยู่ฝรั่งเศสหมด หรือไม่ก็มีกรรมวิธีที่จะทำให้พรรคการเมืองนี้ลงแข่งเลือกตั้งไม่ได้นะครับ
ไม่ได้หายไปก็มี
สมรังสีนะครับกลับไม่ได้เลย
ครับ
ครั้งหนึ่งในยุคพลเอกประยุทธ์ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากเนี่ยครับ คุณเซนก็ร้องขอพลเอกประยุทธ์เฮ้ยสมรังสีมาอย่าให้มานะเราก็จัดเต็มให้เขานะตอนนั้นถือว่าความร่วมมือกัน
อืม ดี
เต็มที่นะครับ
ครับ
เพราะนั้นที่ท่านศรีศักดิ์พูดเนี่ยก็แสดงว่าปัญหาในเขมรเองเนี่ย
ไม่เบา
ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนก็คงแต่ว่ามันลุกฮือลำบากเพราะว่าสังคมเขมรนี่ ทาง ฝ่ายรัฐบาลนี่สอดส่องนะครับแม้กระทั่งข้อมูลข่าวสารในโลกโซเชียลเนี่ยคุณเขียนที่เป็นลบต่อรัฐบาลนี่คุณโดนอุ้มนะ
ครับ
มันไม่เหมือนเมืองไทยนะครับ คุณจะมาปากแจ๋วว่านู่นนี่เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นคุณไปอยู่นู่นนี่เผลอๆเป็นปุ๋ยนะ
ฮะ
อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น
และเป็นปุ๋ยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ด้วยนะหายไปเลยนะ <laughs> ท่านผู้ชมถามว่านี่แนวหน้าข่าวค่ำใช่ไหมครับไม่ใช่ฮะ <laughs> นี่คือรายการพิเศษเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เรามีถ่ายทอดบรรยากาศจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
แต่วันนี้มีโพลด้วยไหม
นะครับนะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นรายการพิเศษก็ตามมีโพลไหม
มีฮะ
มีไหมพิมพ์ทันไหม เอามาเลยเอามาเลยมาใช่ไหม
เรียบร้อยขึ้นมาเลยมาโลด
มันต้องมีอะไรมันต้องมีโพลเพลบ้างสิใช่ไหม
นะฮะ เนื่องในวันทหารผ่านศึกอยากบอกทหารว่านะครับมี4ตัวเลือกนะครับตัวเลือกที่1ขอบคุณที่เสียสละ
ครับ
ตัวเลือกที่2ไม่ต้องห่วงแนวหลังสู้ให้เต็มที่ตัวเลือกที่3เราจะไม่ทิ้งกันและตัวเลือกที่4ใครด้อยค่าเราจะด่ามันเอง
แม่
ข้อ 2 นี่
มาเอี่ยวหน่อย มาเอี่ยวหน่อย
เออ
ไม่ต้องห่วงแนวหลังช่วยเต็มที่อันนี้
ครับ
เดี๋ยวต่อนิดนึงนะครับก็คือถ้าแนวหลังหลังเลือกตั้งเนี่ย
อืม
นายกนี่ต้องอนุทินนะ
ครับ
ถ้าเป็นนายก ยศนันเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราเห็นมาแล้วนะ
เทงฮะ ครับ
เพราะว่ารัฐบาลเพื่อไทยนี่ดูหน้าฉากนี่ยัง <coughs> มีปัญหากันเนี่ยครับแต่เบื้องหลังผลประโยชน์เขายังมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นการพิจารณาเนี่ย
ครับ
ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ครับ แล้วถ้านายก เป็น ในส่วนของเท้งนะครับคือคุณเท้งเนี่ยโอกาสเป็นนายกเนี่ยต้องบอกว่าลิบหลีมากเพราะว่ามีคดีจริยธรรมอยู่
ใช่ครับ
แต่สมมุติว่าหลังเลือกตั้งนะครับแล้วเขาได้เนี่ยซึ่งแล้วมาเป็นเนี่ยนะครับ รัฐบาลที่มีพรรคประชาชนเนี่ยเขาจะเจรจาอย่างเดียว และที่ต้องกังวลระดับโคตรๆเลยนะครับคือต้องระวังไปศาลโลก เพราะว่าพิธาแล้วก็ในส่วนของธนาธรเนี่ย พูดประมาณว่า
แนวเข้าไปอย่างนั้นอืม
ไปศาลโลกนี่เรือหายนะครับ
ครับ
ไปศาลโลกนี่อาการหนักเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะศาลโลกเนี่ย
อืม ครับ
มันเล่นตามฝรั่งเศสมันเล่นตามเขมรมันเอาแผนที่1:200,000 เป็นหลักในการพิจารณาเส้นเขตแดนนะครับยังไงก็ไปไม่ได้แต่ว่าถ้ามันมีรัฐบาลที่มันซื่อบื้อขึ้นมาเนี่ยครับอนุทินนี่ชัดเจน
อืม ครับ
นะครับเป็นนักการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นเนี่ย ปล่อยฟรีสไตล์เลยครับเราถึงยึดปราสาทตาควายคืนได้ไงครับ
อืม
รบกันวันที่8นะครับหลังจากนั้นร่วม2อาทิตย์ เราถึงเอาตาควายคืนได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าตาควายนี่ถ้ายึดคืนไม่ได้เนี่ยไม่มีทางหยุดรบแน่นอน
อืม
แต่ว่าตอนรบครั้งแรกเห็นไหมครับ รัฐบาลอุ้งอิงตอนนั้นและใครรับผิดชอบกลาโหมครับ สหายอ้วน
ภูมิธรรมเวชยชัย
แล้วสหายอ้วนเนี่ยก็เป็นคนที่ไปที่มาเลเซียนะครับ
ครับ
26 กรกฎาคมแล้วก็ไปกดดันกองทัพ ให้ต้องหยุดยิงตอนเที่ยงคืนนะครับ28 อันนั้นก็เลยเป็นสถานการณ์ที่มันแตกต่างกันอันนี้ก็ต้องเป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องดูนะครับเพราะว่าเราเห็นมาแล้วครับอย่างที่อาจารย์ปูบอกเนี่ย ฟัดกันมา2รอบเนี่ย รอบแรกอย่างไร รอบ2อย่างไรแล้วรอบ 2นี่นะครับถ้าการเมืองไปยุ่งเนี่ย
อืม ครับ
มันจะจบอย่างนี้ไหมถ้าเราไปหยุดยิงก่อนที่เราจะยึดตะควายนะครับหรือยึด500 กว่า 677 เนิน500 677นี่เราไม่เคยยึดได้นะครับ มันเป็น2เนินครับตรงช่องอานมานะครับร่องเนี่ยเป็นช่องอานมายึด2เนินนี้ได้นี่หายห่วงเลยครับตอนนี้เราเสริม
อืม เรายึดได้หมดละ
ความเข้มแข็ง
ครับ
อันนี้ต้องชมกองทัพนะครับในขณะเดียวกันฝ่ายการเมืองก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กองทัพ
อืม
เขาเดินหน้าได้อย่างไม่ต้องกังวลหลังเลย
ครับ ถ้าโยงกับการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าพื้นที่ภาคอีสานจะเป็นคนให้คำตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุด
โดยเฉพาะอีสานใต้นะ
ใช่ครับ
พื้นที่อีสานใต้
คือดูจากโพลแล้วผมยังงงอยู่ว่าทำไมยังเลือกพรรคเพื่อไทยยังเลือกพรรคประชาชนกันอยู่
ครับ
ทั้งที่สถานการณ์ชายแดนเนี่ยกระทบกับอีสานมากที่สุด
ครับ
มันไม่ใช่แค่จังหวัดตะเข็บชายแดนนะครับ จังหวัดที่ลึกเข้ามาก็ได้รับผลกระทบ
อืม
เพราะฉะนั้นอยากให้คนอีสานตัดสินใจเรื่องนี้ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ให้ชัดๆ ว่าคุณจะเอายังไง คุณจะเอาบ้านเมืองกลับไปอยู่กับยศชนัน ซึ่งก็คือลูกพี่ลูกน้องกับอุงอิง อีหลานอี uncle นี่กันจริงๆเหรอ
อืม
หรือคุณจะเอาคะแนนทั้งภาคอีสานไปให้พรรคประชาชน ซึ่งมีจุดยืนต่อทหารต่อกองทัพ ต่อชายแดนไทยกัมพูชาแบบที่พี่เป๊ปว่ากันจริงๆเหรอ อีสานนี่คือคะแนนเป็นกอบเป็นกำนะครับ
ครับ
พรรคใดได้พื้นที่อีสานไว้ในมือ โอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็เกินครึ่งไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นคนอีสานฮะรอบนี้คุณเป็นผู้เล่นหลักเลยในเรื่องสถานการณ์ชายแดน ถ้าคุณเชื่อในสิ่งที่มันผ่านการพิสูจน์แล้ว การมีนายกสองรัฐบาลจากสองพรรคการเมืองทำให้กองทัพทำงานได้ต่างกัน ผลกระทบต่อประเทศไทยก็ต่างกัน ผมอยากให้คนอีสานทั้งหมดเป็นเจ้าภาพในการตัดสินใจวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ คุณจะเอาอนุทินหรือคุณจะเอายศชนันหรือคุณจะเอาเท้งณัฐพงศ์คนอีสานต้องถือธงนำในเรื่องนี้ให้ชัดเลยนะครับ
อืม